สื่อเกาหลีพูดถึงละครบุพเพสันนิวาสที่กำลังจะฉายในเกาหลี เป็นละครโรแมนติกข้ามเวลาที่ได้สร้างปรากฏการณ์ช่วงหนึ่งที่ผู้คนตามรอยสถานที่ต่างๆในละคร ซึ่งหนึ่งในนั้นมีสถานที่ที่ถ่ายทำนั่นก็คืออยุธยา ก็กลับกลายมาเป็นกระแสฮอตฮิตอีกครั้ง หลังจากที่น้อง LISA มาเที่ยวชมและก็ได้โพสต์ลง IG ส่วนตัว ได้รับความสนใจอย่างมากหลังจากมีการออกอากาศ Love Destiny ซีซั่น1ในชื่อของบุพเพสันนิวาสในไทยเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเคยออกอากาศครั้งแรกในเกาหลีช่วงปี 62 และก็ในคริสต์มาสล่าสุดนี้เขาได้นำมาออกอากาศซีซั่น2 นั่นก็คือในชื่อของพรหมลิขิตนั่นเอง ซึ่งกลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไป 5 ปี โดยเกาหลีก็มีการเม้าท์มอยกันนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงน้อง LISA ด้วยว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลย เพราะว่าเกิดจากการสนับสนุนของผู้ชมจากซีซั่น1มานั่นเองค่ะ และก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกว่าช่วงนั้นบุพเพสันนิวาสตอนที่มีการ on air ค่ะ คือดังมาก คนแห่ไปเที่ยวอยุธยาตามรอยใส่ชุดไทยกันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอผ่านมา 5 ปีหลังจากที่เอามาออกที่เกาหลีอีกในช่วงคริสต์มาสนี้ กระแสก็ค่อนข้างที่จะซบเซา แต่ว่าก็เป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะน้อง LISA ไปเที่ยวนั่นเอง นี่เลยค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่ตามรอยเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ว่าเอาดีๆ หลังจากที่น้อง LISA ไปเยือนที่อยุธยาอันนี้แอดไม่ได้อวยนะคะ เวลาที่มีแฟนคลับที่เขาไปตามรอยเนี่ย เวลาเขาเขียนแคปชั่นหรือว่ามีการโพสต์ลง Facebook โซเชียลมีเดียเขาไม่ได้พูดถึงพรหมลิขิตหรือว่าบุพเพสันนิวาสค่ะ ก็คือเขาบอกว่าตามรอยน้อง LISA BLACKPINK นี่ก็ทำให้ได้เห็นค่ะว่าความซอฟต์พาวเวอร์นั้นมันปังจริงๆ แน่นอนแหละว่าละครนั้นสนุกสนานมากๆ อันนี้ก็ขอชื่นชมค่ะ และก็นำไปฉายทั่วโลกพร้อมกัน แต่ความซอฟต์พาวเวอร์ความมีอิทธิพลนั้นก็ต้องขอยกให้น้อง LISA เลย อย่างที่กล่าวไปค่ะว่าเวลามีการมาโพสต์ขิงหน้าโซเชียลนี่ก็จะมีการพูดถึงน้อง LISA ทั้งนั้น นี่แหละค่ะความซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวใจไทยของเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะสำหรับบุพเพสันนิวาสภาค1พรหมลิขิตภาค2และน้อง LISA ก็เป็นหนึ่งบุคคลสำคัญที่ช่วยให้สถานที่ท่องเที่ยวของอยุธยานั้นกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่ตามรอยกันทั่วบ้านทั่วเมือง และณปัจจุบันสถานที่ที่น้อง LISA ไปเยือนเขาก็จะมีการขึ้นป้ายดีเลยค่ะว่าตามรอยถ่ายน้อง LISA เนี่ยต้องไปยืนจุดไหนน้อง LISA มาตรงไหน นอกจากจะส่งผลต่อนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปเยี่ยมเยือนแล้วนะคะ ก็ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจในละแวกนั้นด้วยเพราะว่าจะมีการขายของใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้อง LISA เลยค่ะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันนี้แค่ไปเที่ยวส่วนตัวไปทำบุญถ่ายภาพเก๋ๆก็ปังได้เลิศเกินเต้าลิ
I can feel the sweat inside my palm.